คอนเทนต์เลยจ้ะพี่น้อง ผู้หญิงเนี่ยค่ะ ผู้หญิงที่แบบว่าเขาสิอยากมีผัวใหม่เนี่ยจ้ะพี่น้อง เขาบอกเลยว่า เขาบ่แม่นคนบ่ดีเด้อจ้ะพี่น้อง พวกเจ้าเคยเป็นบ่ คันเวลาอยู่ตรง ตรงนั้นแล้วอะ มันบ่มีความสุข มันเข้ากันบ่ได้ มันมีแต่ปัญหา เขาก็ต้อง move on เพื่อไปหาคนใหม่จ้ะพี่น้อง พี่อยากจะบอกทุกคนว่า อย่า อย่าไปว่าผู้หญิงนะจ้ะ ที่แบบว่าที่เขาสิคิดสิหาผัวใหม่นะจ้ะพี่น้อง เพราะผัวคนนี้มันบ่โอเค เขาก็ต้องหาคนใหม่ได้อยู่แล้ว เขามีสิทธิ์เลือกค่ะนะ อยากจะให้ผู้หญิงทุกคนน่ะนะ เข้าใจผู้หญิงด้วยกันว่า อ่ะ ที่ ที่เขาอ่ะ อยากมีผัวใหม่ จะไม่ต้องเจอคนใหม่ เขามีสิทธิ์เลือก ที่จะมองหาใครก็ได้ ถ้าวันตรงนั้นมัน มันไม่โอเคอ่ะ มันก็ต้องไปหาคนใหม่เลยจ้ะพี่น้อง สมมุติว่าอยู่กันไปแล้ว เอาว่าแต่เฮาบ่ดี ว่าบ่ดีแบบนั้นแบบนี้ ผลสุดท้ายก็สิบ่ดีอีหลีเลยจ้ะ เออนะ นี่แหละ ผู้หญิงมีสิทธิ์เลือกค่ะ ผู้หญิงมีสิทธิ์เลือก ถ้าใครรู้จักกฎแรงดูดกฎจักรวาลนะ ผู้หญิงมีสิทธิ์เลือกที่จะเอาผู้ชายนะ ดีๆแบบไหนก็ได้เข้ามาในชีวิตเรา แต่ก่อนที่เราจะมีดีๆแบบนั้นน่ะ ตัวเราต้องเปลี่ยนตัวเองค่ะ เพื่อนๆ เปลี่ยนตัวเองค่ะ ขยันหาเงิน ขยันเก็บเงิน เอาตัวเองให้รอด ให้ได้ก่อนที่จะคิดสิหาผู้ชายดีๆสักคนหนึ่งมาเข้ามาในชีวิตเราเด้อจ้ะพี่น้อง ฝากไว้นะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะนะ ถ้าหากว่าวันนี้ผัวเก่าบ่ดี ก็เฮามีสิทธิ์ที่จะหาผัวใหม่หาหนูจ้ะพี่น้องนะ ไปแล้วจ้ะนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาติดตามค่ะ พี่นิดนะก็ในเรื่องของกฎแรงดูดกฎจักรวาลนะ เรามาทำทุกคนเนี่ยนะ มีความสุข มีสติปัญญาดี แล้วก็เลือกในสิ่งที่เพื่อนๆต้องการ เพื่อนๆคือคนที่กำหนดชะตาชีวิตของตัวเองค่ะ ตั้งแต่การงานการเงินความรักสุขภาพ แล้วก็คืนสู่สังคมค่ะ ถ้าวันนี้เราอยู่แล้วไม่มีความสุข เราไม่ได้รัก หรือแม้กระทั่งอยู่กันไป เขาก็ไม่ได้ภูมิใจกับสิ่งที่เรามีเลยนะ กับการเป็นตัวเราเลย เช่น วันนี้เราไม่มีเงินในกระเป๋าสักบาทเลย มีอยู่ร้อย สองร้อย สามร้อยก็แล้วแต่ หรือไม่มีเลย แต่ผู้ชายคนนั้นกลับรับเราไม่ได้ค่ะ นะ ก็บอกเลยว่าผู้ชายคนนั้นน่ะ เขาไม่ได้รักที่ตัวเราค่ะ เขารักที่เงินในกระเป๋าของเราค่ะ การที่เราจะเลือกนะ ชีวิตคู่มาเป็นคู่ของเรา หรือมาเป็นแฟนเราค่ะ อย่าเลือกตรงที่ว่า นี่หน้าตา หรือแม้กระทั่งมีเงินหรือไม่มีเงินค่ะ ความรักต่างหากค่ะ ที่มันจะทำให้เราอยู่ด้วยกันนานค่ะ นะ ไม่ว่าจะมีเงินหรือไม่มีเงินก็แล้วแต่ ลองคิดดู ถ้าคุณรักกันเพราะเงิน แต่พอวันนึงเงินคุณหมดมา คุณจะยังยืนหยัดอยู่ด้วยกันเพื่อหาเงินให้ได้เพิ่มขึ้นไหม นี่แหละสิ่งสำคัญเลยค่ะ ความรักอย่าเอามาเปรียบเทียบกับว่ามีเงินหรือไม่มีเงินค่ะ นะคะ ถ้าใครที่เจอสภาพที่แบบว่าเฮ้ยรักกันเพราะเพราะเงินค่ะนะไปไม่รอดหรอกสำหรับตัวพี่ว่านะพี่ก็แบบ คาดแบบสเปคของพี่แหละพี่เป็นแบบ พี่ก็ไม่ได้เก่งเรื่องความรักหรอกแต่พี่สำหรับพี่แล้วว่าเฮ้ยการที่เรารักด้วยหัวใจรักด้วยความสุขอะอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขไม่มีเงินอะเราก็สามารถหาช่วยกันให้ได้เงินเยอะได้นะ หรือเรียนรู้เพิ่มเติมหาวิธีหาเงินได้ แต่ความรักสิไม่ใช่ว่าเราจะเลือกใครมารักมาเป็นแฟนเราก็ได้มันมันมันเกิดจากความรู้สึก ความรักเนี่ยมันเกิดจากความรู้สึกนะ พอจากที่เหมือนเออ เหมือนเจอกันแรกๆอาจจะเหมือนไม่ไม่ได้รักไม่ได้ชอบกันแต่ทำไมอยู่ดีทำไมถึงรัก เหมือน โชคชะตา ฟ้าลิขิตมันทำให้เราอะได้มาเจอ กันอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้แบบเรากับเขาเนี่ยรักกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องดูกันนานๆว่าคนไหนใช่หรือไม่ใช่อย่างเงี้ยค่ะอืมแล้วก็ต้องพอเรามีแฟนแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆเราก็ต้องศึกษาดูใจกันนะ ว่า เราต้องพัฒนาปรับปรุงตัวเองยังไงเพื่อให้เข้ากันและอยู่ด้วยกันนานๆเนาะอ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นมนุษย์คนเรามันมีอยู่แล้ว คิดลบพูดลบนะหรือเคยรับเรื่องราวไม่ดีมาแต่ทีนี้พอมาอยู่ด้วยกันถ้าต่างคนต่างเรียนรู้การคิดบวกนะเรียนรู้วิธีการพัฒนาตัวเอง หรือขยันหาเงินช่วยกันวันนึงชีวิตก็จะดีขึ้นมาจนได้ค่ะนะ วันนี้ก็พี่ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามในช่อง YouTube นะคะก็มาเป็นกำลังใจให้กันได้ลองมองโลกในแง่ดีคิดบวกลงมือทำแล้ววันหนึ่ง ความรักของเราก็จะหวานแบบที่เราต้องการเราอยากมีคนรักแบบไหนคุณ บุคลิกแบบไหนที่คุณต้องการเขียนเลย <coughs> แล้ววันหนึ่งคุณก็จะได้แบบนั้นละค่ะนะอ่ะเขียนสเปคเลยว่าขอบคุณพ่อจักรวาลนะคะ รักนะคะฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองเนี่ยมีแฟนที่ดีที่รักฉันจริงที่ใส่ใจดูแลฉันและฉันก็จะใส่ใจดูแลแฟนของฉันอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขมากนะ แบบ แค่ เข้าใจไหมถ้ามันรู้สึกดีต่อกันอ่ะมันมันก็ใช่เลยแหละมันมันก็ เป๊ะเลยแหละอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะนะก็มันก็ไม่รู้แหละทุกคนก็เรื่องความรักเนาะ ถ้าสมมติว่ามันไม่มันไม่ได้รักอ่ะหัวใจมันบอกว่าเราไม่ชอบอ่ะ เราไม่ชอบคนนี้เราไม่รักแบบนี้เราไม่อยากได้ผู้ชายคนนี้แล้วอ่ะมันก็คือไม่อยากได้แล้วอ่ะเออคุณก็สามารถเขียนใบสั่งจักรวาลเพื่อจะให้จักรวาลเนี่ยส่งคนที่คุณต้องการอ่ะเราอยากได้คนที่ support เราเราไม่อยากได้คนที่ขี้บ่นอ่ะเราก็อย่าขี้บ่นใช่ไหมถ้าเราไม่อยากได้คนขี้บ่นเราก็หยุดบ่นแล้วก็ขยันหาเงินเก็บเงิน ให้เรามีชีวิตดีขึ้นด้วยตัวเราเอง ยืนการยืนอ่ะที่การที่เราจะใช้ชีวิตอ่ะ การที่แบบตนเป็นที่พึ่งแห่งตนได้อะมันจะดีมากเลยค่ะเพื่อนๆถ้าหากว่าเพื่อนๆคนมีคนไหนบ้างที่มาติดตามเรา ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องของความรักนะก็ลองขอโทษตัวเองค่ะแล้วก็ขออโหสิกรรมขออนุญาตเนื้อคู่ในอดีตอะที่เรามองไม่เห็นเนี่ยค่ะ ว่าขอมีคู่ใหม่ เราเหมือน เชื่อในเรื่องที่พระพุทธเจ้าสอนนะคะพี่ดะนะคะหนึ่ง เราเนี่ยเกิดมาหลายภพหลายชาติเรามีคู่ที่ติดตามเรามาเขาไม่อยากให้เราเนี่ย มีคนใหม่ ทีเนี้ยเราชอบเรารักคนไหนเราเจอคนไหนรักก็คือรักแหละมันฝืนไม่ได้หรอกถ้ารักเขาชอบเขาก็ใส่ใจเขาคนนั้นอ่ะ ไม่ใช่แบบเขาทำผิดสมมติว่าวันนี้คุณเชื่อไหมอยากจะเล่าให้ฟังนะทุกคน คนที่มีครอบครัวจริงๆอ่ะ พี่เคยแบบไปเจอนะแบบ ก็มีคนบางคนบางคู่เขาก็ด่าว่ากันอะไรประมาณนี้เนาะแต่ทำไมเขารักกันเขาอยู่ด้วยกันนาน เพราะเขารักกัน เพราะเขาเข้าใจกันแต่บางคนโอ้ด่าว่านิดหน่อยไม่ได้ก็น้อยใจก็งอนละ ทั้งที่บอกในใจลึกๆอ่ะก็รักผู้หญิงคนนี้อะไรประมาณเนี้ย นี่แหละถ้าคุณไม่ได้มารักเขาเพราะผลประโยชน์ถ้าคุณรักเขาด้วยหัวใจต่อให้เขาทำผิดพลาดนิดๆหน่อยๆคุณก็ต้องเป็นคนหนึ่งที่นะง้อเขาด้วย นะ ผู้ชายที่แบบใส่ใจผู้หญิงซ้ำค่ะแล้วอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เราได้มาเราจงให้อภัยตัวเองค่ะแล้วเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวันค่ะ มนุษย์คนเราสามารถสร้างความสัมพันธ์ด้วยกันด้วยทุกวันได้ทุกวันค่ะ สมมติว่าเราอยู่ห่างกันใช่ไหมคะ เราอาจจะเป็นการโทร หรือทักแชทหากันบ่อยๆนะถึงถึงกับบ่อยนะวันละครั้งยัง เพื่อให้รู้ เราอ่ะยังรักเขาอย่างเงี้ยค่ะ เราเขาเขาก็รักเรานะอย่างเงี้ยค่ะทุกคนอ่ะเราก็ต้องใส่กันนะ แต่บอกเลยว่า นะถ้า ได้ เราถ้าถ้าเราเลือกได้เหมือนพวกคุณถ้าสมมติว่าพวกคุณโสดใช่ไหม ถ้าการโสดเนี่ยมัน ก็ดีนะ ให้เรารู้ว่า เราต้องหาเงินเพิ่มเราต้องเก็บเงินเท่าไหร่ต้องมีหน้าชีวิตแบบไหน พ่อแม่ของเราหากล่ะสิ่งเนี้ยสำหรับคนโสดที่มีโอกาสโสดก็จงใช้ชีวิตให้คุ้มค่าแล้วก็วางแผนชีวิตให้ดีแต่บางคนแบบโอ้ยเขาก็อาจจะโสดมานานเนาะจนแบบไม่ไหวแล้วอยากจะมีคู่อยากจะมีคนที่แบบคอยเคียงข้างกันคอยดูแลใจเอาใจใส่อยากได้แฟนที่มาอยู่ด้วยกันได้ ช่วยกันเงินเก็บเงินเพื่อมีชีวิตดีขึ้นบางคนเขาก็อยากจะมีชีวิตแบบนี้นะเข้าใจนะสำหรับคนที่โสดมานานก็อยากจะมีคู่ก็ลองจุดธูปอธิษฐานจิตนะขอ ขมากรรมแล้วก็ขอคู่ในอดีตเพื่อมีคู่ใหม่ในชาติภพนี้นะแล้วก็อธิษฐานว่าภายในยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยขอให้เราได้เจอคนนั้นคนที่ใช่คนที่แบบสามารถรักเราดูแลเราเปย์เราได้ใส่ใจเราไปกินไปเที่ยวไปไหนมาไหนด้วยกันหาเงินช่วยกันที่สำคัญเอาคนที่ชอบเรียนกฎแรงดูดกฎจักรวาลชอบแบบ ค้าขายของออนไลน์ด้วยสมมติเราขายของออนไลน์ใช่ไหม ถ้าผู้ชายคนนั้นไม่ชอบขายของออนไลน์ อยู่กับเราไม่ได้หรอกเพราะการที่เราจะเป็นผู้นำนักธุรกิจเนี่ย พี่บ้าคือแบบไม่ได้ว่าบ้าคนแบบ เรามีเป้าเราอยากทำให้สำเร็จอะ เราก็ต้องอธิษฐาน กับพระเจ้าว่าเนี่ยหนูขายของออนไลน์หนูอยากได้ทีมงานแบบนี้อยากได้แฟนแบบนี้ มา support หนูออกหน้ากล้องช่วยกันช่วยเหลือ อย่างเงี้ยค่ะ เราก็คงไม่อยากได้คนที่มาดับฝันเราใช่ไหมอืม ถ้าวันนี้คุณขายของออนไลน์ คุณก็คงไม่อยากได้ผู้ชายที่มาคอยดับฝันเราใช่ไหม เขาก็คงไม่อยากได้ผู้หญิงที่มาดับฝันเราอ่ะเช่น เขาทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ให้เราเนี่ยส่งเสริมเขา เปลี่ยนเป็นแบบชื่นชมเขา เหมือนบางทีอ่ะเราก็ต้องถามเขาด้วยว่าคุณทำอะไรอยู่อ่ะ คุณเขาก็จะเล่าให้เราฟังแล้วเราก็ชมเขาค่ะว่า คุณก็เก่งเนาะมาถึงจุดนี้ได้เนาะอืมอายุนี้เอง สมมติบอกเขาว่าเขาไม่หล่อใช่ไหม จริงแล้วคุณอะหน้าตาดีนะคุณน่ารักนะ นี่ไม่ได้แกล้งชมนะตัวเองเนี่ยเราอ่ะอยากจะบอกว่าเธออ่ะไม่ใช่เป็นคนที่แบบ หน้าตาไม่ดีเลยเราไม่รู้หรอกว่าที่เธออ่ะโพสต์ลงเฟซเนี่ยว่าเธอแบบ ไม่หล่อนะ มีใครว่าเธออาจจะเป็นแบบ สาวๆหรือ คนนั้นติเธอหรือเปล่า แต่เราจะบอกเขาว่า เธอหล่อที่สุดสำหรับฉันนะ อ่ะสมมติว่าคุณมีแฟนเนี่ยแล้วเขาโพสต์ลงเฟซแต่เรื่องดราม่าเกี่ยวกับเรื่องแบบเนี้ย ให้เราบอกเขาว่าเธอ เธอลองสั่งจิตใต้สำนึกของเธอใหม่ลองเปลี่ยนความคิดใหม่สิจากที่เธอบอกว่าเธอไม่หล่อเธอหล่อเว้ยเธอน่ารักเธอบุคลิกดีอะอะไรประมาณนี้เธอสวยนะ อะไรประมาณนี้บางคนน่ะชมค่ะชมนิดๆหน่อยๆเขาก็จะรู้สึกดีล่ะอ่าอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนหรือวันนี้เอาที่เอาเรื่องของความรักก่อนเนาะเรื่องงานเอาไว้ก่อนอะ การชมกันอันนี้ให้ฟรีเลยทุกคนเคล็ดลับนะที่เราเรียนรู้กฎแรงดูดกฎจักรวาล ชมกันชมในหน้าที่การงานขอบคุณ ทุกครั้งที่เขาทำดีให้หรือนึกถึงข้อดีของกันและกันว่าเฮ้ยเราคบกันมาเนี่ย จากที่เราเคยกินมาม่าด้วยกัน เรามาถึงตอนที่มีรถหรือแม้กระทั่ง มีลูกสองคน เรายังสู้กันมาได้ขนาดนี้เลย เราจะแบบ ตั้งใจทำอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้น ทำไมเราจะทำไม่ได้เปลี่ยนจากการที่มาทะเลาะกันมานั่งคุยกันปรึกษากันว่าจะเอายังไงดีกับชีวิต จากที่ไม่เคยเรียนรู้เลย ก็ต้องเรียนรู้ค่ะ ถ้าหากว่าวันนี้เพื่อนๆนะ อยากมีชีวิตดีขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของความรักตั้งแต่โสดหรือว่ามีคู่กันแล้วแต่ เพื่อนๆต้องเรียนรู้ค่ะ หาเรียนรู้ค่ะ หรือไปเรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนะคะ ไปเสิร์ชดู เรียนเรื่องเดียวจบได้ครบทุกด้านเลยค่ะ เรียนฟรีด้วยค่ะเพื่อนๆ เรียนฟรีเห็นผลนะคะ ค่อยมาขายสินค้ากับพี่นะ หรือไปขายกับคนอื่นก็ได้ พี่ขายสบู่ล้างหน้าค่ะ นะ ชื่อว่าสบู่ทับทิมหน้าใส แต่เอาความรู้ฟรีไปก่อน <coughs> เมื่อเรารักตัวเอง ทำให้ตัวเองมีความสุข สตรองคิดบวก ลงมือทำ หาช่องทางหาเงิน เป็นของตัวเองให้ได้ ต่อให้วันนี้สามีเราไม่สนใจเรา ทำให้เราไม่มีความสุข แต่ถ้าหากว่าเรามีความรู้คอร์สฟรีเนี่ย จะทำให้เพื่อนๆมีความสุขด้วยตัวเอง หาเงินเก่ง มีความรู้ในการหาเงิน แล้ววันหนึ่งเพื่อนๆก็จะมีรายได้เข้าบ้านเยอะ ไม่ต้องสนคำใครแล้ว ไม่ต้องใครจะดูถูกใครจะอิจฉาไง ก็ช่างเขา แต่เรามาเปลี่ยนที่เราค่ะ เราจะรักตัวเอง เราจะไม่อิจฉาใคร เราจะดีกับตัวเอง แล้วก็ทำดีกับเพื่อนด้วยความจริงใจ อะไรเราทำยังไม่เช่น อย่างพี่นิดเนี่ย มีสัจจะใช่ไหม ว่าจะทำดีอย่างนี้ ก็ไม่เป็นไรนะ บอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไรหรอก เราคิดซะว่าเนี่ย เราออกไปหาเงิน ไปขายของ เราก็เป็นคนได้ตังค์ แต่ถ้าเราไม่ทำล่ะ แล้วใครจะเราฟรีๆ เราคิดซะว่าเราเนี่ย เอาความสามารถของตัวเองเพื่อจะไปหาตังค์ เพื่อเลี้ยงดูตัวเอง ถ้าไม่ทำ แล้วใครจะเลี้ยงเรา อย่างน้อยเราก็กล้าคิดกล้าทำหรอวะ ใครจะมองเรายังไงก็ช่างเขา แต่เราเป็นคนดีอยู่ในใจของเรา รู้อยู่ รู้อยู่ รู้อยู่แก่ใจก็พอค่ะ สำหรับพี่เนี่ยนะ พี่นี่จะคิดแบบหลวงตาบอกว่าว่า ฤาษีดำเคยเจอแคปชั่นนึงเราไปอ่านเนาะ ถ้าลูกยังไม่รอด อย่าคิดที่จะไปหวังช่วยใครเขาเลย ใช่เรามีสัจจะมันก็จริง แต่ถ้าหากว่าวันหนึ่งเรารวยเรารอดนั่นแหละ เราถึงไปทำดีเพื่อสังคม แต่วันที่เราไม่รอดอ่ะ เราไม่สามารถไปช่วยเหลือใครเรา แต่ในใจลึกๆเรารู้แล้วว่าเราเป็นคนกตัญญูรู้คุณแน่นอน แต่ถ้าไม่กตัญญูคุณ เวรกรรมตามเราแหละ ทุกคนเขาอาจจะไม่ช่วยเราอาจจะไม่สนับสนุนเราอีก อะไรประมาณนี้ <coughs> แต่เราเข้าใจชีวิตให้มากขึ้น เพื่อนๆ แต่สิ่งสำคัญเลย ถ้าเราไม่ได้ตอบแทนใครตามเป้าหมาย ก็ให้เราทำบุญสร้างกุศลให้ตัวเองยิ่งยิ่งขึ้นไป ผลบุญจะหนุนนำให้ชีวิตเราดีขึ้นค่ะเพื่อนๆ ความรักเหมือนกันค่ะ เรารักไม่ผิดนะคะ ขอบคุณค่ะที่เรารักเขา เขาก็รักเรา ขอบคุณหนึ่งทำให้เรากับเขาได้มาเจอกัน เราก็จะไม่เกลียด บอกกับตัวเองว่าเราจะไม่เกลียดคนคนหนึ่งที่เขามาทำเป็นเหมือนรักเรา แต่ผลสุดท้าย เขาก็ไม่รักเรา ที่จริงแล้วลึกๆอ่ะ คนมันบอกว่ามารักเราเนี่ย มาชอบเรา มาสนใจเราเนี่ย ลึกๆเขารักเรา ลึกๆใจของเขา ความรู้สึกของเขารักเรา แต่เราแค่ไม่มีวิธีอย่างที่เนี่ย ว่าจะพูดกับเขายังไง ให้เขาเข้าใจเรา แล้วก็รักมากขึ้นกว่าเดิม แต่ทีนี้ถ้าสมมติเราอธิบาย เราแชทคุยกันเข้าใจแล้ว เขาก็ยังแบบ เฉยๆ ไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้สนใจเรา ก็แปลว่า บางคนผู้ชายบางคนน่ะ มองหลายคนนะ จีบคนหลายคน ไม่ได้จีบคนเดียว อาจจะไม่ได้รักเราจริง เขาอาจจะแค่หลง อะไรประมาณนี้ เราก็ต้องดูกันนานๆ เราไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยของคนคนหนึ่งได้ แต่เราเปลี่ยนนิสัยตัวเองเว้ย จากที่เราคอยไปแบบฟุ้งซ่าน ไปตื้อเขา อยากจะให้อยากได้เขามาเป็นแฟน เปลี่ยนกลับกันค่ะว่าเราไม่อยากได้เขาแล้วนะ เราไม่อยากได้คนคนนี้มาเป็นแฟนเราแล้ว เขาอยากจะไปรักใครก็ปล่อยให้เขารักไปรัก อวยพรให้เขาค่ะ ให้เขารักกันนานๆกับคนนั้นค่ะ นะ ทำให้เขารู้ไปเลยว่า ถ้าคุณไม่รักฉัน ฉันก็ไม่รักคุณเหมือนกัน เราต้องใจเด็ดบ้าง สำหรับผู้หญิงที่แบบชอบนะคะ ง้อผู้ชายค่ะ เราต้องทำให้เขารู้ว่า ถ้าไม่มีเขา เราก็อยู่ได้ วันที่เราไม่มีใคร ตอนที่เราเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ วันที่เราเรียนจบ เราไม่เห็นจะมีแฟนเลย เรายังทำงานหาเงินเลี้ยงดูตัวเองได้เลย ดีจะตายมันจะได้หมดเวรหมดกรรมต่อกัน พี่ยังเคยพูดคำนี้กับแฟนเลยนะ อ่ะ ดีเหมือนกัน จะได้หมดเวรหมดกรรมต่อกันนะ จะได้ไม่ต้องมีใครมาวุ่นวายบังคับฉันแบบนั้นแบบนี้ เพราะฉันรู้สึกว่าฉันไม่ชอบ จะทำออนไลน์ก็ไม่เคยคิดที่จะสนับสนุนเลย อ่ะ ก็มีแต่บ่นว่าดูถูกกันสารพัด พี่นี่โคตรมั่นใจตัวเองเลยนะว่าจะขายดีจะขายปัง อดีตที่ผ่านมาใช่ พี่ทำไม่สำเร็จ พี่เคยหาเงินได้เหมือนกันนะ จากโลกออนไลน์เนี่ย หลายหมื่น แล้วก็อาทิตย์ละห้าร้อยอาทิตย์ละพันเจ็ดแปดเดือน จากที่คนเลี้ยงลูกอยู่บ้านไม่มีรายได้ ขายออนไลน์จนได้ตังค์ เราเคยทำเรายังเชื่อว่ารอบนี้เราจะทำได้เลย ต่อให้เราเจออุปสรรคในเรื่องของหัวใจของเราเนี่ย เราก็บอกกับตัวเองเสมอว่าไม่เป็นไรหรอก ก็ทำงานทั้งๆที่มันเป็นอยู่แบบนี้แหละ เดี๋ยวมันก็ลืมไป เดี๋ยวมันก็หายไป จะมาให้วิธีดึงดูดผู้ชายด้วยนะสำหรับคนโสด หนูอยากจะดึงดูดเพศตรงข้ามใช่ไหมให้หนูรู้สึกค่ะ ว่าหนูอ่ะเป็นแฟนกับคนคนนั้นเรียบร้อยแล้ว เขาอยู่กับเรานี่แหละ เขาเป็นแฟนเรา เขารักเราจริง เขารักเราคนเดียว เขาซื่อสัตย์จริงใจกับเรา ให้เรารู้สึกว่าคนเนี้ยเขาเป็นคู่เราแล้ว ก็ไม่แคล้วกันหรอก วันหนึ่งเขาก็จะกลับมาเป็นแฟนเราอยู่ดี ให้เราเชื่อแบบนี้ แต่มันยังไม่ถึงเวลาที่เรากับเขาอ่ะ จะได้มาหากัน แต่คุณสามารถสั่งจักรวาลได้นะว่า วันไหนวันที่เท่าไหร่ที่เราจะได้เจอเนื้อคู่ของเรานะ เหมือนกับวันนี้เราจะสั่งให้เงินเข้าเนี่ย เช่นเราอยากให้เงินเข้าบัญชีทุกวันวันละเท่านี้ วันละหลายหมื่นน่ะ วันละหลายแสน วันละหลายล้าน เดือนละล้าน แล้วเราก็ลงมือทำจนกว่ามันจะเกิดขึ้นจริง แล้วก็สวมกันเป็นยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากว่าเรามีแฟนที่แบบ วิเขาเก่งอ่ะ เขาดูแลตัวเองดูเขาเก่ง เขาดูแลหุ่น อ่ะ เรายังไม่เคยดูแลหุ่นเลย เราก็ต้องดูแลหุ่นให้ผอมให้หุ่นดีเหมือนที่เขาดู และเขาเป็นคนตั้งใจทำงานมากเลย แต่เรายังไม่ตั้งใจทำงานเลยอ่ะ เราจะไปอยู่กับเขาได้ไง เช่น อ่ะ สมมติว่าเขาเป็นคนกินน้อย อ่ะ เขาไม่กินเยอะ เราก็ต้องลดการกินลง เพื่อดูแลสุขภาพ เอาคนมันหุ่นดี คนที่เขาดูแล เรามีแฟนที่เขาหุ่นดี หน้าตาดี หรือไม่หน้าตาดีก็แล้วแต่ แต่เขาเป็นคนดูแลสุขภาพ คุณก็ต้องเปลี่ยนเอง ดูแลตัวเองค่ะ เพื่อเราจะได้คนนั้นมาเป็นแฟน แต่ต่อให้มันไม่ใช่คนนี้ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่า เฮ้ย ถ้าเราอยากมีแฟนที่แบบสเปคแบบเนี้ย เขาผิวขาวหน้าตาดี หรือแม้กระทั่งหุ่นดี ตัวเราอ่ะก็ต้องดูแลตัวเองด้วย เราเป็นแม่แม่ สมมติว่าเราเป็นแม่ใช่ไหม เออ เราเป็นเป็นแม่ของลูกก็ต้องดูแลตัวเองให้หุ่นดีเหมือนกัน พี่ก็ดูแลตัวเองอยู่นะตอนนี้ เออนะ เรากินดีท็อกค่ะ เพื่อจะให้ผอมให้พุงยุบน้ำหนักลดนะคะ ทุกคน นมเหมือนกันก็ต้องดูแล จิมมี่ก็ต้องดูแลสำคัญมาก สามีไม่สนใจ ไม่ดีกับเรา ไม่ต้องสนใจค่ะ หรือโสดกำลังมีใครมาจีบ เขาชอบเราจริงหรือไม่ชอบเราจริง รักเราหรือไม่รักก็แล้วแต่ มาโฟกัสที่ตัวเองค่ะเพื่อนๆ มาโฟกัสตัวเองให้มีความสุขให้สวยขึ้น นมใหญ่ขึ้น จิมิกระชับฟิตฟิตเข้าไว้แล้วก็หุ่นดีเข้าไว้ค่ะ บอกเลยหาไม่ยากนะ เอาดีๆแบบไหนก็ได้นะคะทุกคน อืม ชีวิตเราอะนะ เป็นผู้เลือก เป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของตัวเราเอง เราเกิดมาแล้ว เราใครที่มาเรียนรู้กฎแรงดูดกฎจักรวาลแล้วบอกกันเลยว่า ฉันขอมีชีวิตที่แบบสมปรารถนาที่ฉันปรารถนา ไหนๆก็รู้จักกฎแรงดูดกฎจักรวาลแล้วอ่ะ ขอให้มีชีวิตที่สมปรารถนาเถอะนะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนหน้าตาแบบไหนหุ่นแบบไหนหล่อหรือไม่หล่อก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่ามึงรักคนจริงไหมทำให้อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขด้วยกันได้ไหมอ่ะ แม้กระทั่งเรื่องบนเตียงเรื่องเซ็กเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณก็ต้องสั่ง จิตใต้สำนึกของคุณว่าเออ เราอยากมีแฟนที่แบบ มีความสัมพันธ์ความความสัมพันธ์ทางความรักแบบมีความสุขไม่พอเรื่องบนเตียงก็ต้อง นะก็ต้องเก่งด้วยอ่ะนะเออ มันถึงจะเข้ากันได้อ่ะนะ แล้วไปไม่พอ อย่างเช่นสมมติว่าวันนี้ คุณเชื่อไหมว่าสมมติว่าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่มี ไม่ได้รวยไม่ได้มีเงินเยอะ ขอให้เจอผู้ชายที่สามารถดูแลเราได้ไหม เคยคิดไหมทุกคนว่า เราเนี่ยสมมติว่าเราไม่ได้มีเงินเยอะแยะมากมายแต่เราอยากจะไปอยู่กับเขาเนี่ย เออ เขาพร้อมที่จะดูแลเราได้อะ แล้วเราก็จะทำงานช่วยเขาอะ เพื่อให้มีเงินเยอะขึ้นในขณะที่วันนี้เราไม่ได้มีอะไรอะถ้าเราไปอยู่กับเขาแล้วเขาสามารถ support เราได้ดูแลเราได้ มันน่าจะมีนะผู้ชายแบบนี้ที่แบบเออนะพี่ก็เคยเจอ เราก็ท่องโลกออนไลน์มาเยอะนะ บางคนอ่ะเขาไปอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย เขาไม่มีเงินสักบาทเลยเพื่อนๆเขาไม่มีเงินสักบาทเลยแต่คนคนนั้นกลับรักเขา มีเงินให้เขาอยู่กินดีแบบ support กันขายของช่วยกันจนรวย มันก็มี เรามีถ้าเรารู้จักกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลอ่ะ เรามีสิทธิ์ที่แบบ ออกจากตรงที่เราไม่ชอบอ่ะเพื่อไปเจอสิ่งที่ดีที่สุดอ่ะ เราไม่ได้บอกให้ทุกคนนอกใจใครนะแต่ถ้าว่ามันอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่ไม่โอเคไม่มีความสุขมันไม่ใช่สเปคของเราแล้วอ่ะเราก็ต้องไปหาสเปคใหม่ เพื่อถูกใจเราอ่ะ เพื่อทำให้เรามีความสุขในเรื่องนี้บ้าง ครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะแม่งจะทนอยู่กับแบบ เหมือน รถมันพังแล้วอ่ะมันก็ต้องเปลี่ยนคันใหม่อะไรประมาณนี้ค่ะ พี่ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะไปหาอะไรกินก่อนแล้วพาลูกยังไม่ตื่นเลยเดี๋ยวพาอาบน้ำอาบท่าไปอนามัยก่อนบ๊ายบายนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาติดตามนะคะพ่อรักถึงรับใช้ค่ะนะถ้าหากว่าวันนี้เราอยากเป็นผู้หญิงที่นะให้ผู้ชายเห็นค่าเรานะเราก็ต้องเห็นคุณค่าตัวเองก่อนค่ะแล้วเราก็จะมีผู้ชายเยอะแยะมากมายเข้ามาหาเราค่ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย